สวัสดีจ้า โอ้ย ไม่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่องของเฮาคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้ว ห่างหายไปโดนบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยัง เดี๋ยว มื้อนี้เฮาสิพามากินของส้ม เห็นพริกเกลือ พริกน้ำปลาก็สิฮู้แล้ว อันนี้คือลูกพรุนพี่น้อง คิดอยากกินแนวส้ม ใกล้ๆสิหายไข้ก็เลยคิดอยากกินแนวส้ม ก็เลยหาแนวส้มมากิน มื้อวานซื้อมาซิมประมาณห้าหน่วยมันส้ม เออ พอกิน ก็เลยไปซื้อมาอีกมื้อนี้ ล้างเลยจ้ะพี่น้อง แต่มันก็เป็นขุ่นๆคือเก่า อันนี้คือลูกพรุน นี่ เห็นบ่ อันนี้คือลูกพรุน ลูกพรุนหน่วยใหญ่ มันสิมีพรุนน้อยพรุนใหญ่เนาะ เดี๋ยวไปบ้านแม่ย่าสิพาไปเก็บพรุนน้อยกินอยู่นำต้นเลย อันนี้บ่มีเนาะพี่น้อง อยู่ในเมืองก็บ่มี มื้อนี้ เมื่อกี้ไปร้านซูเปอร์มาร์ทมากะ ได้ดอกไม้มานำ งามจนละว่า อันละ 80 บาทนี่แหละ อันนี้ก็ซื้อมาแบบ 80 บาทพี่น้อง ได้ส่ำนี้ ได้ 6 ขีด 80 บาท 6 ขีด มา ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ยังกดติดตามรับชมด้วยนะคะ ผู้ใดมักคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ เห็นใส่ผ้าพันคอบ่ได้อยากเป็นเกาลงเกาหลีหยังได้พี่น้อง หนาว <coughs> ไข้นำ อากาศหนาวกับไข้ บ่ทันได้เปิดฮีตเตอร์เฮ็ดหยังเนาะ เปิดความร้อน เพราะว่าค่าไฟมันแพง ก็สิเปิดช้าๆจักหน่อยพู้นแหละ ไปสมุยกลับมาพู้นล่ะพี่น้อง สิ้นเดือนพฤศจิพู้นแหละ เข้าเดือนตุลาแหละจั่งสิเปิด ตอนนั้นคือสิทนบ่ไหว มาซิมกันเลย เวลาไปซื้อสิมักเลือกเอาหน่วยแก่นๆพี่น้องนี่ เห็นแก่น ความสิมีความส้ม อยากกินหน่วยแรกเลย เว้าหลาย โอ้ย มีดผู้ใดก็จั่งบ่คมแท้ อยากอายเขาเด้ มีดตัวนี้บ่ค่อยได้ออกงานพี่น้อง โอ้ย ผ่าอีหยัง ผ่าอีหยัง หอนในมันแตกมาเลย เห็นบ่ ลูกพรุนสามรสอีหยังสิแม่ที่เฮาซื้อกินอยู่เมืองไทยกะตัวนี้แหละพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่ มีพันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ข้างทางแถวสระนะโม อารมณ์คล้ายๆบักเล็บแมวข้างทาง บ่แม่นดอก ผลไม้ข้างทางเนาะ บ้านเฮาเนาะ เออ หน่วยข้างท่งข้างทางมันบ่ได้ออกไป ก็ได้ซื้อกินเอา ซิมกันเลย โอ้ย น้ำลายไหล คันหน่วยดิบๆมันก็ส้มๆเนี่ยพี่น้อง มันต้องง่อมมันจั่งสิมีความแบบหวาน กินแล้วขับถ่ายคล่องพี่น้อง ซิมกันเลยคำแรก หน่วยนี้อยากหวานดู หวานคือจั่งส้มๆแฮงอยู่ มันก็ซื้อหน่วยจั่งซี้บ่ บ่สุกได้แข็งอยู่ แล้วก็มีความหวาน โอ้ย ไม่แห้ง มาเด้อแซ่บๆนำกันจ้า <coughs> สีนี่บ่มันสิส้มกว่า อันโตซื้อมาเมื่อวานเดี๋ยวเรามาลองกินสีนี่ ตัวนี้มันสิมีความดำกว่าเห็นบ่นี่ มันซอกหวานๆตัวนี้นะ เออตัวนี้ส้มกว่า นึกว่าไอ้ มันเป็นน้ำพันธุ์มันเนาะพี่น้อง มันสิใส่พริกกินกับพริกน้ำปลาตัวนี้ ซิมบ่ ก่อนจะกินก็คำเตือนนะคะควรดื่มนมก่อนหรือกินข้าวก่อนบ่ซั้นแสบท้อง อันนี้ส้มกว่า มา แซ่บพี่น้อง ซื่น จิ้มพริกเกลือกิน หันหน่วยเขียวๆแห้งแต่สีส้มคือแบบ บักย่อมบักหยังเลยหน่วยน้อยๆอยู่บ้านแม่ย่ามี เดี๋ยวประมาณ ต้นเดือนพฤศจิกาสิไปก็สิพาไปซ่อมเบิ่งต้น ถ้าแพะโอ้ยถ้ากวางบ่มากินนะพี่น้องกวางก็มากินหลายอยู่ ซิมตัวนี้เบิ่งส้มบ่ มีความหวานเว้ย สงสัยคนละพันธุ์กันเหมือนว่า พันธุ์ต้นนี้มันสิส้มกว่า หน่วยใหญ่ๆ บ่ได้ไปเก็บบักแอปเปิลข้างทางมากิน ฝาดน้อยๆมันทันได้สุก นึกว่ามันสิส้มสงสัยพันธุ์นี้มันพันธุ์หวาน เมื่อวานซื้อหน่วยส้มมากินติดใจเลยไปซื้อมาอีกนะ ติดใจติดใจ <laughs> หน่วยนี้สิสุก ลองผ่าเบิ่ง ถ้ามันสุกแห้งสิเอาหอดเปลือกมันออกเลยอะ กินหอดเปลือกมาเลย สุกอยู่คานปอกเปลือก มีดคือบ่คมแต่อยากอายบ้านอยากอายเมืองเขาแต่ <coughs> บ่ไอ บ่แม่นโควิดเด้อพี่น้อง ตัวนี้มันสิสุก อือหือโคตรหวานเลยหวาน ไปซื้อแนวส้มแน่เอ้ย กรุบกรอบ แซ่บเลยอ่ะ เออ หวานก็แซ่บอยู่ มันปุดปัดปุดปัดดี ส่ำพ่อเขาเอาไปเฮ็ดอัน พรุนสามรสไหม เนาะ มันปุดปัดปุดปัดนี่ ไม่ต้องเอาไปปลูกบ้านเฮาเนาะ ในมันหล่อนมาเลยไหมพี่น้องจ๋า หวาน ในมันหล่อนมาเลย นะ หน่วยสีนี้คือสีส้ม ซิมมันก่อน เออ ส้มอยู่ โอ้ย ตัวหมู่บ้านมันส้มมันหมดล่ะ เขาเอามาชุดใหม่ก็บ่คือกันเนาะ ผู้ใด แมงวันมาล่ะ เฮ้ย พี่น้อง เอาไฟมาประดับตกแต่งงามบ่ดอกไม้ นี่ มีฮอดบักอึ เห็นบักอึข่อยบ่ เห็นบักอึหนูบ่จ้ะ ซื้อบักอึมา มันใกล้เข้าฮอดไอ้เทศกาลฮาโลวีนแล้วนะทุกคน เขาก็เอาบักอึมาประดับตกแต่ง บักอึบีโอตัวนี้หน่วยจักบาทนี่ โอ้ย หน่วยละ 100 200 พุ้นเด้นี่ บักอึหน่วยนี่ แม่นบ่วะ เห็นว่าอัน 5 ออย 6 ออย 6 4 24 นะ หน่วย 200 กว่าพุ้นเด้ บักอึบีโอ มันก็สิแพงแหน่จักหน่อยหนึ่ง เขานี่ส้ม หน่วยดำ ดำแห้งๆ มันก็สิหวานใช่บ่ หวาน ดิบก็หวาน บ่หลุดเลย ใส่หลายๆ มันสิแซ่บจ้อง มาจ้า แซ่บๆ นำกัน บ่มีหยังมาสู่กิน หาผลไม้ฝรั่งมาสู่กิน ถูกใจ อันหน่วยแดงๆ ที่เป็นพวงที่หนูเคยพากินนะ ก็หาซื้อยาก มีเป็นบางร้าน มันเหมือนยามมันน่ะ กินอีกจักหน่วยเบิ่ง ต้นของเจ้าของก็ปลูกแล้วพี่น้อง แต่ว่ากลับเมืองไทย 2 เดือนสามีบ่รดน้ำให้มันแล้งแฮงปีนี้ พอมันแล้งแฮงมันก็ตาย คือสิตายแหละ ถ้าเบิ่งปีหน้ามันสิงอกมาใหม่อะ โห ตัวนี้โคตรส้มเลย โอ้ มันต้องส้มๆ จังซี่ มันถึงสิแบบ มึงจิ้มเกลือแดง จิ้มคักๆ กินกับไอ้พริกเกลือแบบนี้แซ่บกว่า แซ่บกว่าพริกน้ำปลา กินตอนบ่ายๆ ซื่นเลย เออ ส้ม มึง แกะออกง่ายๆ เม็ดมันออกสิสะอาดเลย อยากปลูก อยากมีบ้าน อยากมีสวน อยากปลูกไหม ปลูกคือสิกินแบบสุดยอดเลย เปลืองอยู่เด้นี่ แพง 9 นาทีนะเนาะ นี่แหละ วันนี้หนูก็พามากินลูกพรุน ก็สิเอาไว้มันสุกแหละ หวานแฮงตัวนี้ แฮงดำแฮงหวาน ปีหน้าแหละคือสิได้ไปหาเก็บผงน้ำมงผลไม้ เพราะว่าขับรถเป็น สิไป ก็สิคิดว่าสิขับรถเป็นนะ <laughs> ก็สิไปนะ ปีหน้าพู้นแหละ ปีนี้ โอ้ กลับเมืองไทย แม่นเม็ดอีหยัง ทานตะวันติ มันมาแต่ไส เม็ดอีหยัง กัดพุ่นใด เม็ดอีหยังก็บ่ได้ ดอกไม้ งามงาม งามบ่จ๊ะ ก็ผู้ใดมักคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็หนูก็กราบขอโทษขออภัย อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายพูดคุยกันนะจ๊ะ อันนี้ก็สวัสดีจากเยอรมัน ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ถืกเลขถืกเบอร์ ขอให้มีความสุขค่ะพี่น้อง อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ ชีวิตหนึ่งเกิดมา อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด จั่งซั้นนะเนาะ ขอให้ทำความดีก็พอได้ ประมาณต้นเดือนพฤศจิกาสิไปบ้านแม่ย่าอีก ได้ใส่ถ่ายบรรยากาศทะเลมาให้เบิ่ง ก็สิเป็นคลิปแบบพากย์เนาะ เฮ็ดสองอย่างนั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้แบบพยายามตั้งกล้องถ่ายให้มันคือๆ จัดแสงจัดไฟ แบบมันหกมันหยังเกินไปก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ติชมมาให้แหน่จ้ะ เบิ่งผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวก็จักจั่งใด คันถามสามีก็ เออ ดี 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 ดีหมด ดีหมด บ่มีหยังบ่ดี มันบ่อยากถาม สามีหลอกลวงพี่น้อง เนี่ย คันว่าบ่ดีเดี๋ยวเมียสิด่า <laughs> เขาอยู่เป็นนะคะ สามี นี่จ้า ไปแล้ว ขอให้อยู่ดีมีแฮง พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ